สวยสวย
I am a true team player.
I don't have to be center stage.
เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โลกีโหดอยู่เหมือนกันนะนี่คนดู
I still need you.
นี่พอแบบมันรวมกันมันลง combo มันโหดอยู่นะเออใช้ได้ใช้ได้ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Marvel Rivals นะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวโลกิกันนะท่านผู้ชมนะโลกินี่เป็นสาย support นะท่านผู้ชมนะเออสาย support นะครับก็เอ่อจะพูดว่าสาย support ได้ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะไอสตรา strategist เหรอเออ strategist นะฮะท่านผู้ชมนะสตราไอสตราไอ strategist เออโอเคผมอ่านผิดไป <laughs> ขออภัยด้วยถ้าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงมากพอนะครับตัวนี้ก็เป็นโลกินะฮะท่านผู้ชมนะในเรื่องเอ่อของจักรวาลมาเวลนะครับต้องมาดูกันก่อนว่า ability เขาคืออะไรนะฮะตัวนี้ก็ความยากในการเล่นเนี่ยสี่ดาวนะท่านผู้ชมนะ skill แรกก็เป็น skill เอ่อ heal นะครับท่านผู้ชมนะนี่ heal ถ้ายิงใส่ทีมเรามันจะเป็น heal ถ้ายิงใส่คนอื่นก็เป็นโจมตีนะครับฝั่งกดฝั่งซ้ายนะนี่ยิงกดซ้ายนะครับ skill ต่อมานะครับจะเป็นอ่า God of อ่า Mischief นะท่านผู้ชมนะแบบแปลงร่างเป็นคนอื่นได้อะไรอย่างนี้นะครับเห็นนะก๊อป skill อย่างเงี้ยเออต้องพูดว่าแปลงร่างก๊อป skill เป็นคนอื่นนะครับ skill Q เป็น ulti นะเออก็ถือว่าโหดอยู่นะพอมันก๊อปปุ๊บมันมันเอา ulti มันเอา ulti เข้ามาใช้เลยนะท่านผู้ชมนะหรือว่าแบบเอาตัวเข้ามาใช้อ่ะท่านผู้ชม skill นะเออนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่วนต่อมานะครับอ่ากด กด shift นะท่านผู้ชมนะเป็นการ heal นะ heal แบบวงหมู่แบบนี้นะครับนี่ตั้งป้อม heal วงหมู่นะครับ ปุ่ม E นะครับ E นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบตัวล่อนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะวางดูนี่เห็นไหมเขาวางตัวล่อได้นะครับเห็นไหมเซตวางตัวล่อ สามารถที่จะ warp swap เนี่ยสลับตำแหน่งกันได้นะท่านผู้ชมนะเออ เวลาตีปุ๊บมันไงตัวตัวที่ตีไอตัวที่แบบวางตัวล่อมันก็จะมันก็จะตี
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าช่วยโจมตีด้วยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ตัว F ก็เป็น swap เมื่อกี้นี่เห็นไหมระวางระวางปุ่ม E ไปเนาะท่านผู้ชมนะ V นะครับ V เป็นปุ่มอะไรเอ่ย back step อ๋อ V เป็นโจมตีระยะใกล้นะท่านผู้ชมนะโจมตีระยะใกล้นี่ back step นะครับคลิกขวานี่เป็นแบบว่าอ่าวางตัวล่อนะครับแล้วก็กดย้อนกลับนี่วางวางตัวล่อแล้วตัวมันจะ wind walk นะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็น passive เนาะใช้ร่วมกับอ่าเฮล่าหรือว่าทอก็ได้นะท่านผู้ชมนะเออดูดิเห็นไหม เออ นี่เห็นไหมเราก็สามารถที่จะชุบ กลับมาได้นะ passive เนาะเออโอเคอ่าเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะวิธีการโหลดเกมนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ มาว่าคนดูมาว่านี่โอ้รอบนี้มันมีตัวที่โอ้มีเฮล่ากับทอนะเพราะฉะนั้น ผมก็ support ได้ง่ายอยู่นะครับอันนี้เป็นแบบว่า ไปยึดจุดนะท่านผู้ชมนะมาพร้อมแล้วโอเค
Together again.
หลักๆผมก็ต้องลง skill swap ก่อนนะ ชิปเนี่ยผมตัวเนี่ยผมเป็นตัว ฮิวอ่ะผมต้องอยู่ข้างหลังเขานะอยู่กับพวกใกล้ๆตัวแทงอะไรพวกเนี้ย
Three, two, one.
ก็อยู่ในวงก็แหละ
All you need to do is capture the mission area. Got it?
ไป ดูดีทีมเรามันวิ่งวิ่งเส้นไหนกัน
Madmen learn that reality
โอเคมี sup มาสองนะสโนนี่ก็ sup นะครับ ปั๊บนี่
I outnumber you.
สวย
Your dog is
อุ้ยอุ้ยมันมันเข้ามาล้วงเลยมันเข้ามาล้วงสวยอ้าวตายหนึ่ง เออกูตายเลยเหรอวะโดนเฮล่า ปะถูเอ้ยแต่ว่าผมก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งอยู่
Looks like the mission area is yours to capture now.
สวอป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเข้าไป เข้าไปนัวกับเพื่อนด้วยนะฮะ
The more the merrier.
ปั๊บ โอเค
Area is yours.
นี่เรายิงยิงยิวให้เพื่อนได้นะท่านผู้ชมนะอย่างเงี้ย
True team player. Get in there.
ปั๊บ ลงสวอปหน่อยตรงนี้
I outnumber you.
โอเค ยิงยิงยิงฮิวให้เพื่อน
It seems
เว้ยเพื่อนกูแตกเลย
The more the merrier. Render me assistance.
เอาดิ
Get in there.
สวยครับลงฮิวลงฮิว
You are restored.
เอาเว้ยเอาเว้ย
You're quite welcome.
ยิงฮิวยิงฮิวนี่นี่สายฮิวนะครับยิงฮิวให้เพื่อน
I have many faces.
เอาดิสวยอุ้ย ถ้ามันไม่มีตัวเข้ามาล้วงหลังผมก็โอเคอยู่นะ นี่นี่
I outnumber you.
You've captured more than half of the mission area.
เอาดิเอาดิ สวย
Keep going.
ลงฮิวก่อน นี่มันมีมันมีมันมีตัวอยู่ด้านบนตัวหนึ่ง
Invigorating, no?
We are undefeatable!
สวยสวยตีฮิวตีฮิวให้อยู่
I have many faces.
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ โลกิโลกิตรงนู้น
The more the merrier. I'm gone. I wish I could say
สวยสวยเพื่อน
The area's almost yours!
Healing for my friends.
นั่นแหละ
I found one of our feast for my crows.
I outnumber you.
สวยสวย
I am a true team player.
I don't have to be center stage.
เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โลกีโหดอยู่เหมือนกันนะนี่คนดู
I still need you.
นี่พอแบบมันรวมกันมันลง combo มันโหดอยู่นะเออใช้ได้ใช้ได้
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
เอาว่ะเอาว่ะโอ้ ping ร้อย ping ร้อยกว่าๆนะท่านผู้ชมนะเซิ
Anyone want order when they could enjoy chaos?
ร์ฟนี้ สงสัยต้องหา วี พี เอ็น มาต่อนี่มันจะได้เล่นลื่นๆนะร้อยกว่าๆน่าจะเป็นของเซิร์ฟไม่เซิร์ฟญี่ปุ่น
Work some magic.
ไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีนะคุณดูผมคิดว่านะมัน ควรจะเปิด
thirty seconds before you attack.
เอเชียใต้นะสิงคโปร์เนี่ยมันจะได้เซิร์ฟมันจะได้ ping น้อยๆ ping ตั้งหกสิบเลย ping ร้อยยี่เนี่ยแม่งนักจัดเลย
No one breaks a bargain with me
เอาเว้ยเอาเว้ยนี่ผมรอก๊อปตัวนะครับ
That means I get to do it once.
What an exasperating
เฮ้ยโหดอยู่ถ้าทีมเราเล่นดีแบบนี้นะ
you are when you try to make a joke.
เดี๋ยวเออไป พร้อม
The battle starts in five,
จอดออก วาง
four, three, two, one.
skill คลิกขวาเนี่ยไว้หนีล้วนๆเลยนะนี่คนดู
Capture the mission area. Got it?
คลิกขวาปุ๊บแล้วแบบวิ่งอย่างไวอ่ะ
But soon it will not be the only one.
I outnumber you.
ลงก่อนลงฮิว
Healing for my friends.
สวยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
Me assistance.
เอาเว้ย
I am a true team player.
Looks like the mission area is yours to capture now.
เอาดิ
The mission area
เน้นแหละสวย
Indeed, Queen of Hell.
A fine victory. We have earned.
ลงตรงนี้หน่อยครับคนดู
I outnumber you.
นู่นนู่นนู่น นู่น
Still need you.
คิวคิว สวย หยอ เออ นี่ ตาย โดนโดนโลกิล่วงครับ เฮ้ยแม่งลืมกดคลิกขวาหนีแม่งเอ้ยกูลืมกดคลิกขวาหนีคนดูเข้าไปอยู่ในอยู่ในวงล้อมเนาะ อย่างนัวอย่างนัว เอาดิเอาดิไป
I always come back.
วาง
I'm everywhere.
ผมเข้ารีบเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ แมกนิโต้แมกนิโต้
You've captured more than half of the mission area.
I have many faces.
Keep going.
ลงครับลงฮิวให้ ฮิวเดี๋ยวฮิวให้เฮล่าด้วยนะท่านผู้ชมนะ
Healing for my friends.
Take a look behind you.
Oh, I'm fine, don't mind me.
เอาดิ
I
I am
เอาอะไรล่ะ
outnumber
ready to put on a show!
อะไรล่ะ
You have made your... They shall not escape our wrath now.
อะไรล่ะ ฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวให้เพื่อน
Rest now, my child. Judge, jury,
เออ
I have many faces.
ต้องตีต้องตีต้องตีตัวปลอมมันด้วยนะคนดูนะเฮ้ยลืมกดคลิกขวาหนี
I am a true team player.
เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยทีมเราวิ่งดีอยู่ทีมเราได้สกอร์ดีอยู่ครับคนดู
Render me a... Uh, they dare to lay hands on me?
เป็นงานอยู่เป็นงานอยู่เก้าสิบห้าแล้วครับ สวอปได้ไหมวะตัวนู้น สวย วู้ฮู้อุ้ยทำไมมันชนะง่ายจังวะพอเล่น พอเล่นไอเนี่ยอะไรนะ โลกิเนี่ยมันเล่นง่ายมันชนะง่ายจริงๆวะคนดู เออโลกิเป็นหนึ่งตัว support ที่โหดอยู่นะคนดูสำหรับผมเนี่ย เออดีนะเพราะทีมเรามันเข้า combo มีเฮล่ากับทอนะ วันนี้แมกนิโต้ เอ็ม วี พี ว่ะ โหดอยู่โหดอยู่ใช้ได้ใช้ได้โอ้แมกนิโต้ยี่สิบตายศูนย์ นี่โลกิโนตรึงอ่าทีมต้องมีโลกิแหละถูกแล้วนะครับคนดูถึงจะแบบ เขาเรียกว่าเข้าหมู่นะเข้าหมู่คณะนะท่านผู้ชมนะเข้าหมู่คณะ <laughs> นะฮะ ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว
You chose wisely.
Marvel Rivals นะกับเจ้าตัว โลกินะที่ผมเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดนะครับเออเล่นได้ง่ายอยู่นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ หลักๆก็เราคอยฮิวให้เพื่อนแล้วก็วางตัวปลอมเยอะๆเอานะครับอืมหนีก็กดคลิกขวาเวลาแบบเวลาโดนลุมหนักๆนะท่านผู้ชมนะเออมันก็จะแบบทิ้งตัวปลอมแล้วก็
The King of Asgard,
wind walk นะ
at your service.
เป็นเจ้าแห่งมายาโลกินะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคเติง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย